ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ตอนนี้อยู่กับผม Heart Hunter พีเกมวันนี้ เราจะมารีวิวห้องลับบ้านนะครับ ห้องอะไรดี ความลับของบ้านดีไหม หรือว่าประตูลับ หรือห้องลับดี อ่ะ เดี๋ยวจบคลิปไปแล้วเดี๋ยวผมไปตั้งชื่อเอากันแล้วกันนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรดี ตั้งว่าห้องลับดีไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ อ่ะ เปิดเข้าไปครับ คนมาสงสัยว่าสมมติว่าเป็นคนเดินมาครับปัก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 บ้านใครนี่เออเปิดมา มีเตาเผาเตาเดียวครับเขาก็ไม่สงสัยอะไรครับเขาดูก็ออกไปปั๊บ แต่ที่มันซ่อนอยู่ก็คือคุณเข้าไปอย่างนี้ปึ๊บ แล้วคุณก็เปิดปั๊บจะมีห้องลับเข้ามาข้างในอีกรอบครับผม แน่เท่เลยทีเดียวครับ ตรงนี้เราก็จะซ่อนหีบไว้ด้วยนะครับ บางทีคนอาจจะมาเห็นตอนเราเปิดเข้าไปก็ได้นะครับ นี่ อ่ะห้องนี้ก็เป็นห้องลับแบบเกรียนเกรียนนะครับผมจึ๊บ อ่ะเห็นอย่างนี้คนก็จะไม่สงสัยอะไรนะครับ ต้องใช้ประตูไม่มีรูหน้าต่างอย่างนี้นะครับ ต้องเป็นแบบอย่างนี้เลยครับ เป็นแบบ ทึบๆมืดๆปิดปิด ปิดบังอะไม่เอามีรูแบบนี้นะ ถ้ามันมีรูแบบนี้มันจะอ้าว ปึ๊บปึ๊บอะไรวะ เดี๋ยวได้ฟึบฟึบโอเค ให้มืดว่ะ โอเค นี่ครับ อ้าว ครับเปิดมาครับ เขาก็ จะเห็นช่องข้างในนี้ครับผม เราต้องใช้ประตูที่มันแบบ แบนๆ อย่างนี้ครับ แบนๆ ไม่มีรูหน้าต่างอย่างนี้ครับ สามแบบนะครับผม เนี่ยครับ ใช้แบบสีขาวก็ได้นะครับผม นี่ โอเคเลย แล้วก็วางของ แบบวางของที่ไม่น่าสนใจวางลงไปครับ เขาก็จะไม่คิดอะไรมากครับโอเคมาเผาแล้วก็ปิดออกไปอ่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ